ถึงจะพลาดมงจากเวที Miss Universe ไป แต่ได้สามีจ้าหลังจากนั้น <laughs> แล้วตอนนี้ก็มีลูกชายวัย 6 เดือนแล้วนั่นก็คือน้องเจมมี่นั่นเอง
เจมมี่
ซึ่งอย่างที่คุณนิ้งบอกว่านะตอนนี้ก็คือเป็นคุณแม่แบบ full เกือบจะเรียกว่า full time เลยไหม
Full time คือเป็นทั้งแม่แล้วก็ work from home ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือทำหลาย ๆอย่าง
คือเราไม่จ้างพี่เลี้ยงเลยเหรอ
ไม่จ้างพี่เลี้ยง
โอ้ตายแล้วทำได้ยังไงอ่ะ
แล้ว
คือเจไดกับนิ้งเขาเป็นเราตัดสินใจกันตั้งแต่แต่งงานว่าถ้ามีลูกอ่ะเราขอแบบช่วยกันสองคน คืออยากให้ลูกแบบเห็นเราแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความแบบท้าทายอย่างหนึ่งนะในการแบบเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเงี้ย
แต่เขาสุดไงนะเขาเป็น
ค่ะ
คือนิ้งเป็นคนที่
คนสุด
เออ
สุด นิ้งทำอะไรนิ้งต้องสุด ให้นมลูกก็ไม่เอานมเสริมเลยเอาแม่ล้วน100%
แล้วตอนนี้หลังจากที่น้องเจมี่ 6 เดือนแล้วยังมีความตั้งใจเหมือนเดิมไหมคือจะมีลูกสัก4 คน
สมัยก่อนที่เคยให้สัมภาษณ์หนูขอถอนคำพูดได้ไหม
ยังไงยังไง
เพราะว่า
หลังจากมีคนแรกขอเปลี่ยนใจ
ใช่หนูก็เป็นสุดหนูอยากคลอดเองปรากฏว่าช่วงนั้นนะโควิดพอดีพี่คือช่วงประมาณมีนาเมษาแล้วเราต้องตรวจโควิดแล้วเราอยากคลอดเองก็คลอดเองไม่ได้ด้วยสุขภาพด้วยเลยต้องผ่าคลอดหนูเป็นคนที่กลัวเข็มฉีดยากลัวมีดผ่ามาก
เออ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 
อืม
ก็เลยแบบหลอนไปเลยตอนนั้นสามีบอกคนเดียวพอนะเคยบอกหมอหมอหมอขอทำหมันได้ไหมหมอไม่ทำให้
แล้วเหรอ
<laughs> ตั้งแต่ตอนคลอดคนแรกขอทำหมันเลย
ใช่มันใช่
ตอนนี้เลยเปลี่ยนใหม่ว่าคงมีคนเดียวแล้ว
ขอ ใช่แบบให้แบบเราทำเต็มที่ก่อนแต่สามีก็บางครั้งก็อีกสองนะอยู่เจนนี่เจนนี่เจนนี่อะไรอย่างเงี้ยมีชื่อให้แล้ว
เออ
แล้วเขาเป็นคนสุดจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้ลูก6
ค่ะ
เดือนแต่ว่าเตรียมธุรกิจไว้รอลูกแล้ว จริงไหมอ้าวตั้งชื่อขึ้นมาทำทุกอย่างขึ้นมาก็
จักรวา ล
ลูกชายเจมมี่นี่คือชื่อเล่นนะฮะชื่อจริงคือน้อง
จักรวาลใช่
แล้วธุรกิจที่ทำชื่อ
ปลาคอสจักรวา
ปลาคอตเหรอฮะ
ล ใช่คอส ฟิชใช
Hot Fish เนี่ยเหรอ
เอ่อปลาคอส
มันเป็นอะไรมันทำอะไรออกมามันเป็น
มันเป็นหนังปลาคอสอะค่ะที่ว่าทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็แบบรีดไขมันออกให้หมดแบบพวกมันออกให้หมดเพราะเราเป็นคนทานคลีนสุขภาพแบบ
เอามา อืม อ๋อค่ะ
เราต้องรักษาหุ่นอะไรเงี้ยก็เลย ทำผลิตภัณฑ์กับสามีอะไรที่สองคนเราชอบกินก็คือ ปลาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีโปรตีนสูง
เออ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูหนังปลาคอสกันดีกว่าว่าเป็นยังไงโดยสามีคุณนิ้งนะคะเข้ามา
มีไหม
ของจริงเลย
เองเล ย
ของจริง
สวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีครับพี่
โอเคสวัสดี
ไดวันนี้มานั่งอยู่ด้วย
ครับสวัสดี
ค่ะ
เลยสวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ผมให้พี่มากกว่าแค่อย่างละถุงสองถุงผมให้6ถุง
ะ อุ้ยขอบคุณนะค
ครับผม
คือถ้าให้มากกว่านี้นางจะเอาไปขายต่อนะฮะ
ะ
ยินดีครับยินดีครับ
หันหน้าเข้าหากล้องหน่อย
ครับสวัสดีค
อ่ะ
อ๋อนี่
ร
ขัอ
บสวัสดี
เออ
นินทานิ้งสั้นๆหน่อยสิว่าก่อนจีบกับหลังแต่หลังแต่งงานเหมือนกันไหม
ครับ ก่อนจีบกับหลังแต่งงานเหมือนกันไหมผมต้องบอกว่าดีขึ้นครับพี่
เอา
ทำไมอะฮะก่อนแต่งมันแย่มากเลยเหรอ
ก่อนแต่งเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นแบบอารมณ์แบบคำขันของเขามากเท่าไหร่เนาะแต่พอแต่งแล้วแบบเราได้มีโอกาสใช้เวลากับเขา24 ชั่วโมงนะพี่
เออ
ก็ได้เห็นแบบความสนุกความเขาเรียกว่าความเป๊ะของเขาแต่ก็ยังมีความน่ารักมีความเป็นแม่ของเขาคือทุกอย่างมันดีขึ้นหมดครับพี่พอหลังแต่ง
เมื่อกี้
ครับผมขอบคุณนะครับ
ดีดีขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
มันมีหลายรสชาติเหรอฮะเอาเรานั่งกันเถอะ
ไหนดูหน่อย
อ่ะนั่งเถอะ
มีสองรสชาติเป็น original นะคะ
Cod fish skin
ถ้าแบบสาย clean ล้วนแบบนิ้ง หรือจะเป็นแบบกึ่งไม่ค่อย
รสไข่เค็ม
clean แบบว่าไม่อยากกินให้มันแบบรู้สึกมีความรสชาติก็จะเป็นไข่เค็มอะค่ะ
Codfish Skin ถ้าใครสนใจเราไปซื้อได้ที่ไหนจำหน่ายที่ใดบ้างเล่า
ใช่ยังไม่หมดค่ะ ก็เป็น IG ได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่จักรวาล .codfish
อ๋อก็คือขายออนไลน์เป็นหลักเลยจักรวาล
ค่ะ ใช่
เท่าไหร่คะ
.codfish
codfish
ขายเท่าไหร่ห่อเท่าไหร่
อันนี้เป็น 69 บาทค่ะ แต่ช่วงนี้ก็มีโปรแบบ 5 แถม 1 บ้าง 10 แถม 2 บ้างก็ไลน์มาได้เลย
เออ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือธุรกิจล่าสุดเลยนะครับของทั้งคู่เลยนะครับรวมถึงยังมีงานอื่นๆที่เธอทำอยู่อีกมีอะไรบ้างถือโอกาสนานๆทีมาทีอัปเดตให้
ค่ะ
เออ
หายคิดถึงสักหน่อยนอกเหนือจากนี่แหละปลาคอตจักรวาลแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะก็นอกเหนือจากปลาคอสจักรวาลที่นิ้งเป็นแล้วก็ดูแลในฐานะCFO นะคะ Finance ให้กับบริษัท 2 บริษัท ก็เป็น Creatus Cobalt Creatus ก็นำเข้าพวกเครื่องนับเงิน Security เป็นหลักนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นในส่วนแว่น
อืม
นอกเหนือนั้นนิ้งก็ยังมีโครงการ Unlock Unwrap ที่ทำอยู่เรื่อยๆ
โครงการเลยนะ
Unlock Unwrap ค่ะ
Unlock
Unlock Your
Unlock Unwrap
Unwrap
Identity ใช่ ตอนนั้นนิ้งไปเหมือนแบบนิ้งใช้ประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะ เป็นเหมือนพูดให้แรงบันดาลใจด้วยแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆผู้พิการ
ค่ะ
ใช้ประสบการณ์เนี่ยมาพูดให้แรงบันดาลใจน้องๆทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มูลนิธินะคะหมื่นทวีฟ้าใสนะคะ
อืม
ของพี่เจไดแล้วก็นิ้งเนี่ยแล้วก็อยากจะแบบช่วยคนที่เดือดร้อน คนยากจนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีใครแบบ คุณแม่ลูกอ่อนที่ไม่มีน้ำมีแบบขาดเรื่องของข้าวพวกเราช่วยได้ตลอดเวลาค่ะ ก็เรื่อง education เรื่องการศึกษาด้วยค่ะ มีการให้ทุนอะไรก็
อืม
inbox มาได้ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์